มเออสปังกี้นะครับเพื่อนๆกดติดตามให้นิโม่หน่อยครับ แล้วก็
F M mode.
กดกำลังใจให้นิโม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกใจหมด อันนี้อะไรอะมดเหรอ
Bluetooth mode.
เอ้าเอ้าเฮ้ย ไม่อยู่อาหารนี้ เคี้ยมันมาแล้ว มองไม่เห็นชัดหรอก แต่เขาจะโดนผ้าไหมเนี่ย เชี่ยมันมาแล้ว ไอ้พวกฮะ
ม้วนหนีอะไร
หนีไอ้เจ้าไซมอน เฮ้ยเขาบอกว่า run away
ก็ออกไปดิออกทางหน้าต่างได้ไหมนะ
ออกได้ออกไม่ได้
ออกได้
ออกไม่ได้
นี่ไงออกมาแล้ว อ่าโดนกินไปแล้วตายห่าเลย
ชักหายเลย มันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้มันมันไม่มีรูปภาพไซมอนเลย น้องๆเห็นไหม อยากให้มิตูฟันเขาวิวเตอร์ช่วยอ่ะ
ก็คือเป็นแค่รูปภาพ
เดี๋ยวเอา
อืมทำดูหน้ามัน
พ่อดูดิ ปิดเรียบเลยเอ้ยเรามา camping ดีกว่า
แคมปิ้ง
camping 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 ที่ครูบอกใช่ไหม ถ้าเราไปโดนไฟอ่ะ
ก็ตายหาแล้วก็ตุย
อันนี้แหละ เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
นิโมนิโมขอสองใครน่ะ ใครน่ะอ๋อนี่นี่สแน็คเองนี่สแน็คเอง ใช่ไหมอ่ะ ใช่
มันอยู่ห้องไหนอยู่ห้องไหนเมื่อกี้
อยู่ห้องครัว
ใช่ปะแล้วเองต้องทำอะไรต้องแอบเหรอเฮ้ยเอววิ่งหามันวะ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีเพื่อนด้วยตามมันไปเลยไปกับเพื่อนนั่นแหละ
เอ้านิโมไม่รอด เออ
อ่ะแล้วกลับมาทำไม
ก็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 ผม ก็ผมก็ผมอยู่กับมิตุฟันเขาไปเขายูเตอร์นี่แหละ แต่เจ้าแบงค์ไม่อยู่ เจ้าแบงค์กลัวผี ใช่ไหม
อืม
ไอ้เจ้าไซมอนเนี่ยมันมันยิ้มแย่ไปด้วยหน้าตาของไซมอนน่าเกลียดเลยใช่ไหม
ไหนมันอยู่ตรงไหนไอเซมอนอ่ะ
อยู่นี่ นี่ไงว่าแล้ว
ออกมานะ ออกมาเปล่า
มองเห็นไหมอ่ะ มองเห็น
ไหนไปดูนายไซมอนนี่
หน้าตาเหมือนน่าเกลียดเลย
ดูหน้านี่มันยิ้มหรือมันทำอะไรวะเนี่ย
มันมันกำลังจะไปกินคน
นะ
ใช่แล้วก็คนไหนอีกคนนี้ใครน่ะ คนนี้นี่คือเออชื่อว่าสแน็ค อันนี้ชื่อว่าไอ้ต้นกล้า เฮ้ย ส่วนตัวนี้เป็นน้องหวาน
ครับ
น้องๆมันช่วยเราแล้ว
ไหนลูก ไหน
เนี่ย
เฮ้ยต้องอยู่กับเพื่อนเอ้ยมาแล้ว มาแล้ววิ่งดิวิ่งดิพี่วิวพี่นิวไปแล้วอ้าวเพื่อนโดนแดกไปแล้ว
ไอ้เจ้าไซมอนมันจะแตกเราไหมเนี่ย ไซมอนแตกเราไหม
เพื่อนไปไหนอ่ะ เพื่อนตายหาแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวงานเข้าแล้วเฮ้ยประตูล็อกจะหนีได้ไงนี่หมอ
เหลือแต่ เหลือแต่ แต่เขาใช้กุญแจแล้วอะ
จะวิ่งขึ้นมาแล้วนั่นเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนไปดูเซมอนนี้มันอยู่ไหนนั่นไงวิ่งขึ้นมาแล้วมาตามนีโม่มาแล้วระวังเออดูหน้า
มาตามเพื่อนเรา ไม่
ดูหน้าดูหน้ามันยิ้มดูมันทำอะไรวะนะ
โอ้ย เพื่อนรีบหนี
ไม่ใช่ดูหน้าเซมอนดิ
ไอ้ลูกหวานมันเป็นไซมอนเลย
ไม่ใช่ดูหน้าไอเซมอนดิ มาหันมา ดูมันยิ้มหรือมันทำอะไร
<laughs> หน้าตาของไซมอนน่าเกลียดไหมเนี่ย
ไม่ได้เกลียดมันตลกกันดิ
แต่แต่เขาเป็นหน้าเขาบอก พูดว่าทำไมหน้าตาของเธอ
อ้าวเฮ้ยมันเปิดไปไหนละ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเจอนิโม่ไหมนิโม่ไปเจอแอบตรงไหนไปดูดิ
ไม่ใช่
ไหนนิโม่อยู่ไหน
อยู่ข้างนอกแล้วอ้าว
อ้าว แล้วเพื่อนนะ
เพื่อนอยู่นี่
อ้าวทำไมเพื่อนไม่กระดุกกระดิกแก ไปดูหน้าเพื่อนดิเหมือนกันเนี่ยอ้าวเหมือนกันเลยฝาแฝดปะเนี่ย
โอ้โหสีส้มเหมือนกันไหม
ฝาแฝดปะ
ฮะ
ฝาแฝดไหม
ไหน
ปูเลย ฮัลโหลอะไรนะ
เอ้ยอะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคนนี้ของของ
ลองลองลองเพลงไอ้ไอ้มิสเตอร์ฟันนี่ลองเป็นไหม
เขาบอกว่าห้ามพูดเล่นเขาบอกว่าห้ามร้องเล่น
ฮัลโหล
Hello วิวไวซูเซนะ
ฮัลโหล
วิวไวซูเซนะเลสไทยทา
ฮ่าฮ่า ไปเลยไป
ไปเลยไปเลยไปเลย แล้วแต่เพื่อน อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตามเพื่อนเราไปแล้วมาตามเพื่อนนี่ว่าแล้ว
แล้วนิโม่ไม่ไปช่วยเพื่อนอ่ะไปดูมันดิไปดูไปดูหน้าไอ้ไอ้เซมอนนี้
ได้
ไปดูหน้าไปดูหน้าตลกมันดิ
ไม่ได้ ไม่
ไม่เราไปเดินดูเฉยๆแล้วก็รีบวิ่งออกมามันตามไม่ทันหรอก
แต่มันตันอยู่
ไหนไหนไปดูไปดูไปดู
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
นี่ไอ้ไซมอนนี่ไง
ไซมอนมันตามมาไม่ทันแท้ผมอยากเป็นไซมอนจังอะ
ไม่เราไปดูมันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนในตัวเราอยู่ไหนไปดูมา เฮ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันจะขึ้นมาไหมนะมันขึ้นมาแล้วนี่โม
หนีหนีหนี
ไม่เดี๋ยวเดินไปดูไอ้หน้าหน้าไอ้เซมอนดิ ไม่ใช่เดินเดินไปดูมันก็ดี
เดี๋ยวผมผมขอส่องอ้าวแชมหายน่าสงสารจัง
ก็อย่าเพิ่งไปส่องดิก็ไปดูก่อนดิ
เฮ้ย ตัวนี้ใครอ่ะ นี่อะไรเนี่ย
ก็เหมือนเราทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่โอ้โหทำไมมันเหมือนกันอ่ะ
เออ
หูฟังก็เหมือนกัน
แล้วก็ไปดูไปดู
สิ ปะทุกคน ทุกคนพวกคนไหนจะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพานิโมไปหน่อยได้ไหม
ไปเลยไปดูไอ้ไซมอนเลยมันอยู่ไหนไปตามล่าไซมอนดีกว่าไหม
ไป แล้วเดี๋ยวนิโมก็โดนกินหรอก
ก็เดินเดินไปดูก่อนที่ได้จะไปยืน
แต่
ตุ้มมาโฮมอะไรกันตรงนี้
ก็ก็มันไปไม่ได้มันตันอ่ะ
น่าเห็นไหมเห็นไหมเขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าใครใครจะเป็นผีไซมอนก่อน
คุณก็กดออก เล่นอะไรตรงนี้เนี่ย
ใครเป็นใครเป็น พ่อเมื่อกี้ใครเป็น ใครเป็นใครเป็น
ไปเล่นตรงนี้
ฮะ
เล่นตั้งใจเล่นดีๆดิ
ใครนะเฮ้ยเอ้าทั้งสองคนเลยเหรอ
ทำไมเกิดใหม่หมดเลย
หนีไปก่อน
หนีไปไหน
หนีไปทางข้างบนไง ไม่กลัวชะมัด
เฮ้ยใครตายหายนะ
เดี๋ยว น้องๆเห็นไหมอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เพื่อนๆจะมาไหมเนี่ยมัน
โครงกระดูกก็ดีนะดูดิ
เขาก็ดูใครเนี่ย
ไม่รู้ดิโครงกระดูกโครงกระดูกเด็กทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใครไปคนทำ
ใครมันทำไอ้ไซมอนเปล่า น่าจะไซมอนนั่นแหละ
มันไม่มีรูปภาพไซมอนเลย เสียงเสียงไซมอนหลอนมาก เสียงไซมอนหลอนไหมเนี่ย เพื่อนรีบหนี
เนี่ยนี่ไงมาแล้วไซมอนดูนะดูดิ
อ้ำ
ไม่ไม่ไม่ดูหน้ามันดูหน้ามัน
เจ็บ
กระโดดดิกระโดดดิเดินไปทำไมตรงนั้นกระโดดกระโดด
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีให้กดกระโดด
ยังไงมันมาแล้ว
อีเชี่ยอีเชี่ยอีเชี่ย
เอา
เอ๊ะ
แล้วเดินกลับไปทำไมนะ
ก็ก็มันตันไงมันไม่มีกุญแจ
เอาดู
โอ้โหเพื่อนทำไมมันไม่ไม่ทำไมมันไม่มาช่วยนิโม่อะ
ช่วยไม่ได้มันต้องหนีอย่างเดียวนะไงมันมาแล้วนี่แอบแอบดูมันก่อนแอบแอบดูมันก่อน
นี่
มันตามมาไหม อย่าวิ่งมั่วสิ
นี่ไง
เราอยู่นิ่งๆก่อนดูหน้ามันไอ้ไซมอนเนี่ย
ไอ้ไซมอนทำไมถึง
หน้า
เขาพูดได้ไหมเนี่ย
ใครเราเอง
พ่อเขาเขาพูดได้ไหมเนี่ย ทำไมเขาพูดได้
มันมาถึงเราวะเนี่ยดูดิ ไหนเราอยู่ไหน
เพื่อนเราเหรอ ใช่ไหม
ตัวเราเองนะ ตัวเราเองอยู่ไหนไปดูดิ นั่นไง
ไม่ใช่ ตอนเราอยู่ข้างนอก อ้าวเดี๋ยว ไปดิเพื่อนโดนกินได้ไง พ่อพ่อ เพื่อนโดนกินได้ไง
ไม่รู้ดิ
อะไรเหรอ เขาบอก ไม่อยากเล่นอันนี้ อยากเล่นเอ๋ยเจ้าเอ๋ยสปังกี้ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมันมีหลายทั้งเลยอ่ะ เฮ้ยผมชอบการนอนมากผมชอบการนอน แต่การนอนมันไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เขาพูดว่าเขาไซมอนเขาพูดภาษาไทยว่า ไซมอนเขาพูดภาษาไทยว่า
อย่าหนีนะมานี่หน่อยให้ข้ากินซะดีๆ
ไม่ไม่ไม่รักไซมอน
ไหนเราอยู่ไหนดูดิและใครวิ่งขึ้นมานะระวังวิ่งขึ้นมาทำไมอ่ะ
สวัสดี เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้ว
ฉิบหายน่าสงสารเพื่อนจัง ให้ผมขอไปดีกว่าผมผมผมจะแอบตรงไม้นี่แหละเพื่อนจะมองไม่เห็น มันมองเห็นเราไหม
ไม่ออกมาหรอก
แฮ่ โอ้ย ตกใจหมด
ใครมา
นี่ นั่นมันนั่นมันเพื่อนเราหรือเปล่าสีส้มเหมือนกันไหมเนี่ย สีส้มเหมือนกันไหม ผมอยากเป็นไซมอนจังอะอยากเป็นน่ะ อยากเป็นไซมอนจังผมชอบอ่ะ อืมเอ้าไม่เห็นเจอเลย โอเคใครจะเป็นไซมอน พ่อคะมันพวกเราไม่มีกุญแจ พวกเราโดนกินเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นใครเป็นบอกมา ใครเป็น
ไม่รู้ดิ
ใครเป็นใครเป็นโอ้โห ไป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 เพื่อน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 เราขอไปด้วยนะเราขอไปด้วย เพื่อนเพื่อนเราขอไปด้วย เพื่อนเพื่อนเราขอไปด้วยนะโอเคไหม เพื่อนเพื่อนเราขอไปด้วย เอฟตรงทีวีนี่เหรอ นี่ไงผมปีนได้แล้ว
ปีนไปไหนหัวอยู่ไหน
หัวมันอยู่ข้างนอกหัวมันอยู่ข้างนอก เดี๋ยวมันมันขึ้นไหม
เอาเอาเอา
มันขึ้นมาได้ไหมมันขึ้นมาได้ไหม
เอ็งเอ็งเอ็งขยับขึ้นไปหน่อยดิเดี๋ยวมันจะกัดเอาตะตุยแล้ว
อ้าวเดี๋ยวเอาติดบั๊ก
โอ้ย
โอ้โหน่าสงสารนี่มันฉันหายเหลือแค่อ่ะเหลือแค่ใครอ่ะ
โอ้มาแล้ววิ่งหนีนี่
เขาเขาบอก
วิ่งวิ่งออกประตูนู้นวิ่งออกประตูใครวะเนี่ย
น่าจะเป็นน่าจะเป็นสแน็คนี่แหละ เพราะว่า
ทำไมเขาไม่ยอมวิ่งออกประตูวะเนี่ย
ก็ก็เขาก็ก็เขากลัวผีไง ให้เขา
ฮาโลวีนแล้ว
พ่อครับ
มันตามมาเปล่า
อย่าหนีไปไหนนะ ฉันจะกินตับเด็กเอา
โอเค
เดี๋ยว
เพื่อนๆบอกเพื่อนๆฝันดีเลย
พ่อ พ่อ นี่ใครเนี่ยสวัสดีไม่ต้องฟันคอมพิวเตอร์
ว่า บอกเพื่อนๆฝันดีแล้วก็กดติดตามแล้วถ้าเจอกาโหนเราก็อย่าเข้าไปใกล้นะ
ยังไม่ยัง ฮะ โอเคผมผมชอบการโนนไง นี่นี่นี่
เนี่ยเมื่อกี้มันตัวอะไรเมื่อกี้ ที่มันที่มันจะเข้ามากัดเราอะ
นี่คือไซมอน
เออก็บอกว่าอยากถ้าเจอไซมอนก็อย่าเข้าใกล้นะฝากติดตามเราด้วยนะ ใช่ไหม
เพื่อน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 อยู่ไหนแล้วอ่ะพวกเรามันต้องมาอยู่คนเดียวเหรอ
ตามก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อย
นี่เดี๋ยวพ่อนี่เขาบอกว่าเล่นต่อ เพื่อนเราอยู่ไหนอ่ะ เอ้าเพื่อนเราหายไปเหรอเพื่อนเราน่าจะไปเล่นซ่อน
เอา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนอย่าเข้าไปใกล้เพื่อนอย่าเข้าไปใกล้เพื่อนอย่าเข้าไปใกล้
อ้าวนี่ไปแล้วอีกลายหมดแล้วดูหน้ามันนี่
เขาบอกว่า
ดูหน้า
ไซมอนเขาพูดภาษาไทยว่าอะไร
ไม่รู้ดิ
อย่าหนีไปไหนใช่ไหม อย่าหนีไปไหนนะ
ไหนกันหมด ข้ามาแล้ว
เฮ้ยประตูมันเปิดแล้ว พ่อไซมอนเขาบอกว่าประตูเปิดแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าประตูเปิดแล้ว ทำไมเขาไม่ยอมออกไปอ่ะ ออกมา ออกมาแล้ว เอ้ย กิน กินหมาได้ไหมอ้าวกินไม่ได้ อ้าวลุมลุมศพของไอ้เจ้าออเรนจ์เหรอ ลุมศพของไซมอน อ้าวเฮ้ย อ๋อนี่ไงไอ้เจ้าสแน็คมันกำลังจะหนีอยู่ ไอ้แน็ก มันออกไปข้างนอกแล้วไอ้แน็กมันออกไปข้างนอกแล้ว ไอ้แน็กไปหา
บายบายเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆก่อนนะ
บายบาย บายบายเพื่อนเพื่อน
ถ้าเจอไซมอนอย่าเข้าใกล้นะ
ถ้า ถ้าเจอไซมอนอย่าเข้าใกล้นะครับ โอเคไหมครับเพื่อนเพื่อน
ฝากกดติดตามหน่อย
ฝากกดติดตามหน่อยให้นิโมนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กด